เพราะเธอสวยกว่าฉันเลยเกลียด3ต่อ มีภาค1กับภาค2นะคะ เผื่อใครไม่เข้าใจเข้าไปดูในช่องได้เลย นี่นิด้าเงินเข้าหรือยังที่หายน่ะ
ใช่แล้วพวกเราเป็นห่วงเธอมากเลย
ขอบใจนะที่เป็นห่วงระบบแจ้งเตือนมาแล้ว ระบบเกือบล่มขึ้นมาอยู่ต่อก็เหมือนมีไวรัสเข้า ระบบแจ้งว่ามีไวรัสบางอย่างพยายามขโมยเงินในระบบไป ตอนนี้ระบบกำลังตรวจสอบแบบเข้มงวดอยู่น่าจะเจอมือดีเร็วๆนี้
ใช่ต้องจัดให้หนักอย่าให้พวกมันมีที่ยืน
พวกขี้ขโมยแบบนี้แจ้งตำรวจให้จับติดคุกสัก10 ปี
ใช่แล้วฉันก็เกลียดมากเลยพวกขี้ขโมยเนี่ย
เอิมใช่ใช่ใช่ ฉันก็กลัว เอ้ย เกลียดมาก พวกขี้ขโมย
พวกเราไปเล่นเกมออบบี้ด้วยกันก่อนไหม
ทำไมเปลี่ยนเรื่องเร็วจังเรากำลังพูดถึงขโมยอยู่นะ
ใช่เราจะต้องจับพวกมันให้ได้แล้วก็จัดการพวกมัน
พวกเธออย่าเพิ่งตกใจไปเราพยายามทำใจให้สบายกันก่อน
ใช่แล้วใช่แล้วเราไปเล่นเกมกันก่อนเถอะ
ปะไปโทบี้เราไปเล่นเกมกันก่อนหยุดเสาร์อาทิตย์นานต่อได้เล่นเกม
ตายแน่ๆตายแน่ๆโคอี ฉันกลัวจังเลย
อย่าบ้าไปหน่อยเลยเยมินนี่เรื่องแค่นี้เองพวกมันจับได้เราก็แค่เปลี่ยนกลุ่ม
เรารีบออกจากกลุ่มไปก่อนดีกว่าไหมฉันกลัวโดนตำรวจจับ
นั้นก็ไปหากลุ่มอื่นอยู่ดีกว่าอยู่กลุ่มนี้เบื่อละ
โอเคงั้นไปหากันเลย
โยวัว ไงเพื่อนชายหรือเพื่อนสาวดี
Ponchai tanning Robertson a crop chop sop saw. Chun put me cha lao, got it cramit nui, wong wa sao sao kung shao.
ชื่ออย่างไทยดันพูดภาษาอังกฤษแบบนั้น อีกกวนตีนนะเนี้ย
Tinata milo da prompta quarter bin fanahab. Tingja put tai me check dum what's I check da ha.
ฉันว่ามึงใจเย็นใจเย็นก่อนนะพากินฉันรู้สึกสะอิดสะเอียนว่า ส่วนฉันชอบทั้งผู้ชายและผู้หญิงใครพร้อมมาก็พร้อมเปิดหัวใจฮับ
งั้นเรามาชอบกันไหมกายฉันก็ชอบผู้ชายนะ
คุณมึงใจเย็นก่อนพวกเราเป็นเพื่อนกันอย่าเพิ่งกินกันเองดีว่า
ช่วงนี้ของขาดมันก็เลยหิวขอโทษด้วย
คำแจ้งเตือนมีเพื่อต้องการเข้ากลุ่มคุณสองคน คำแจ้งเตือนพวกเขาเป็นผู้หญิงสองคนที่ย้ายมาจากกลุ่มอื่น พวกคุณต้องการให้ปลดล็อกเพื่อให้พวกเขาเข้ามาหรือไม่
ขอพวกฉันปรึกษากันสักครู่แล้วจะทักต่อไปนะ ระบบ
โอเคจ้าหากพวกคุณพร้อมสามารถทักหาฉันได้ทุกเมื่อ
คิดว่ายังไงบ้างล่ะกาย พากิน
สำหรับฉันฉันไม่ค่อยชอบพวกผู้หญิงสักเท่าไหร่พวกผู้หญิงเลือกมาก และเอาแต่ใจ เป็นมนุษย์ที่เอาใจยากที่สุดในสามโลก
Sambal chambuing kuikan just one, depression cream rachin tea. Hyman Robert Nieman on could buy. Chuempo Koko plum route to is it make mail miki yin says su haymum.
นี่คุณมึงพูดให้มันชัดกว่านี้หน่อยได้ไหมผมฟังแล้วผมปวดหัวแล้วครับ
ส่วนฉันยังไงก็ได้เข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้
ไม่เข้า
Ko.
งั้นนายสองคนมาเป่ายิงฉุบกัน
ฉันไม่อยากเสียเวลากับอีพวกลิ้นไก่สั้นพูดก็ไม่ชัด
Hujin kutu en lo tai, lakita yingesai, serdanu sao si tu nu.
อ้าวบูลลี่นี่หว่าอย่ามาว่าไดโนเสาร์ของฉันนะเสื้อนี้ ไม่ได้มาฟรีๆนะต้องซื้อขนมตั้ง50ถุงถึงจะได้เนี่ย
มาเริ่มเป่ายิงฉุบกันก่อน 5 4 3 2 1 คุณมึงกายเล่นเป็นเปล่า
รักนะคะคนดีของฉัน I love you เอาใหม่เอาใหม่จริงจังละจริงจังละ
5 4 3 2 1 อะไรอีกคุณมึงพากิน
My miri crap pum kamen Simon Nalila kapsurdino sao, Manila kadechi hai.
อย่ามากวนติดแถวนี้ระวังจะโดนระเบิด
เอาดีๆเอาดีๆก่อนที่กระผมจะหมดความอดทนกับพวกคุณสองคน 5 4 3 2 1 โอเคพาคินชนะฉะนั้นดึงผู้หญิงเข้ามาเลยจ้าระบบ
คำแจ้งเตือนระบบกำลังนำเพื่อนใหม่เข้ามาในกลุ่ม
สวัสดีเราชื่อโคอี้อายุ 20 ปียินดีที่ได้รู้จัก
สวัสดีเราชื่อมินนี่อายุ 19 ปียินดีที่ได้รู้จัก
สวัสดีเราชื่อกายเราอายุ 18 ปี
สวัสดีเราชื่อบาสเราอายุ 18 ปี
Sawadi ro chipakin, ro ko yusupapila, ro yang mi fa son kun mi fa ruang.
อุ้ย ลูกครึ่ง อังกฤษเหรอ เสียงหล่อจัง ฉันเองก็ยังไม่มีแฟนนะคะ แล้วฉันก็สายเปย์ซะด้วย
มันจะเป็นลูกครึ่งที่ไหนครึ่งเหนือกับครึ่งใต้นสิดัดจริตพูดไม่ชัด
Yama buli shengchan a shengchan pinbit midin taker.
อย่าสนใจสองคนนี้เลยว่าแต่พวกเธอสองคนเคยเล่นเกมใช่ไหม
ใช่แล้วฉันเล่นเกมเก่งมากเลย แล้วอีกอย่างฉันจะมี Robux เยอะมาก ฉันสามารถซื้อ skin ให้พวกนายคนละหนึ่งชุดได้เลยนะ
และฉันก็จะซื้อให้นายเพิ่มอีกหนึ่งชุดด้วยพาคิน
Husit di jumba nita cried up in fanchopi jinglei.
ฉันเปย์ให้คนหล่อ เสียงหล่อ อยู่แล้ว
นี่จะบอกว่าฉันไม่หล่อหรือยังไง
รอสิคะ มีแฟนยังอะบาส
มีแล้วครับผมนี่ไงแฟนของบาส
นี่นายชอบผู้ชายหรอไม่ได้ชอบผู้หญิงหรอ
ฉันชอบทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนั้นแหละแต่ว่าใครจะโดนใจฉันละ ถ้าให้ฉันต้องเลือกระหว่างเธอและเขา ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันไม่ต้องเลือกได้ไหม
Yang wura san sao ro san kun kumawa.
ใจเย็นๆสิกายตอนนี้บาสอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้เพราะอาจจะชอบฉันก็ได้
เพราะแบบนี้ไงฉันถึงไม่ชอบผู้หญิงทำตัวเหมือนชะนีเลย
อย่าทะเลาะกันเลยเราไปเล่นเกมด้วยกันเถอะเพื่อนใหม่ เราจะได้เล่นด้วยกันสนิทกันมากขึ้น ระหว่างนี้เล่นอีเวท 45 นาที 30 วินาที
ขอบคุณนะ บาสที่คอยปกป้องเรา พวกผีและฉันนายก็วิ่งไปกับฉันตลอดเลย
เขาไม่ได้ปกป้องเธอเขาก็หนีผีเหมือนกันนั่นแหละ
ฉันวิ่งกับพาคินก็สนุกมากเลยนะ
Cheryl Wing Duckin Wen Fifel Lebanica Dimaklu Pansi Chongpru.
โอ้ยคือดี หวานเจี๊ยบ รู้แบบนี้ฉันออกจากกลุ่มเดิมมาตั้งนานก็ดีแล้ว
นี่พวกเธอมาจากกลุ่มที่ไหน รอทำไมถึงมาเข้ากลุ่มพวกเราล่ะ
พวกเรามีเพื่อนในกลุ่มอยู่ประมาณรวมกัน6 คน พวกเขาใส่ร้ายฉันบอกว่าฉันกับมินนี่เป็นตัวโชคร้าย
ใช่แล้วฉันก็โดนพวกเขาแย่งแฟนไปเลยซึ่งแฟนฉันก็ไปอยู่กับพวกเขา ฉันขอร้องอ้อนวอนให้แฟนฉันกลับมาเขาก็ไม่กลับมามองอีกเลย
โอโอมิรานะคุณดีเมนยีคอนชันไม่เป็นไรฉันจะเป็นแฟนที่ดีของเธอเอง
ฉันดีใจจังเลยพากินที่ฉันจะมีแฟนดีๆแบบนาย
น่าสงสารพวกเธอสองคนมากๆ เลยที่โดนใส่ร้าย
เดี๋ยวนะมินนี่เธอเพิ่งเลิกกับแฟนเธอแต่ทำไมเธอถึงอยากหาแฟนใหม่ไวจัง
คนเราก็ต้องก้าวต่อไปในวันข้างหน้าสิจะไปมองอดีตทำไมล่ะ
นี่กายอย่ามาจับผิดพวกฉันนะ
ใช่กายทำไมนายเป็นคนใจแคบแบบนี้พวกเขาแค่ต้องการเพื่อนดีๆ และกลุ่มดีๆ
อะไรฉันแค่มองว่ามันผิดปกติไปพวกเธอสองคนดูน่าสงสัยไปนะ
กายนายแค่มองว่าฉันจะแย่งบาทไปจากนายยังไงถึงได้หึงเขาจนมองว่าอะไรไม่เห็น นายไม่สงสารฉันบ้างหรอฉันไม่ได้อยากจะแย่งบาทจากนายนะทำไมฉันดูเป็นคนไม่ดีแบบนี้
Chalio ketamene dongwa kui di put to meta tamarapi.
โอเคงั้นฉันขอโทษพวกเธอก็ได้ที่ฉันคอยจับผิดฉันคงคิดมากไปเอง
นี่บาทเราไปเล่นเกมด้วยกันสองคนไหม นายช่วยสงสารฉันได้ไหม
ได้สิไปกัน
ประภาคิน เราก็ไปเล่นเกมด้วยกันสองคนเถอะ
ฉันว่ายายสองตัวนี้ต้องมีอะไรน่าสงสัยแน่ๆ ฉันต้องตามไปสืบพวกเธอสองคนก่อน ทิ้งไว้แบบนี้เพื่อนฉันจะเดือดร้อนไปด้วย ฝากไว้ก่อนเธอยายสองคนตัวดีฉันรู้ว่าพวกเธอมีความลับซ่อนอยู่ แล้วฉันจะเป็นคนเปิดพวกมันเอง ฉันไม่ยอมให้คนเลวมีชีวิตสบายหรอก
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจน้อยๆให้เราด้วยนะ
เพื่อนเพื่อนอยากให้จบแบบไหน เพิ่มตัวละครไหนเข้ามาบ้าง คอมเมนต์ชื่อไว้นะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ที่พวกเธอคอมเมนต์เลย มาเป็นตัวละครด้วยกันนะ เรารออ่านคอมเมนต์อยู่